ยอดวิถีแห่งปีศาจ บทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ลมฝนกำลังมาหนึ่ง โครม บนหลังม้าที่วิ่งไวปานลมกรด หลิวชัยอวินร่วงตกลงบนพื้นโคลนสีดำนางกลิ้งสิบกว่าตลบค่อยหยุดลงจากนั้นครวญครางอย่างเจ็บปวดไร้เรี่ยวแรงดิ้นรน รีบไปหลิวชัยอวินสุดท้ายมองพี่สาวกับหลี่ซุ่นซีที่ควบม้าอยู่ด้านหน้ากัดริมฝีปากสายตาค่อยๆพร่ามัว ฟิว เงาคนสีเทาสายหนึ่งพลันพุ่งผ่านนางจากด้านข้าง เงาที่สองและเงาที่สามตามไปติดๆคนบนพื้นจะจัดการอย่างไร ของของนางถูกโอนถ่ายไปแล้วไม่มีคุณค่าอีกค่าเลยเสียงหนึ่งตอบ หลิวชัยอวินเบิกสองตาไม่ทันส่งเสียงท้ายทอยปวดแปลบสติพลันหายไป ไม่ หลิวชินบนหลังม้าด้านหน้าตอนนี้พบว่าน้องสาวตกลงจากหลังม้าร้องขึ้นอย่างเจ็บปวดน้ำตาไหลลงทำให้สายตาพร่าเลือน หลี่ซุ่นซีขอบตาแดงยังคงจับมือหลิวฉินไว้ ไปพวกเรารอดจึงค่อยแก้แค้นให้ชัยอวินได้เขาตวาดเฉียบขาด ชัยอวินหลิวฉินกรีดร้องอย่างรวดร้าวแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ดิ้นหลุดจากมือหลี่ซุ่นซี แสงรุ้งที่พร่ามัวกลุ่มหนึ่งขยายจากบนร่างนางห่อหุ้มหลี่ซุ่นซีเข้าไปอย่างรวดเร็วพริบตาเดียวสองคนหายไปในป่าไม่เห็นโดยสิ้นเชิง หายไปแล้วเป็นหยกลี้ลับเงาสีเทาหลายสายหยุดอยู่บริเวณที่พวกเขาหายไป หยกลี้ลับของตระกูลหลิวอยู่บนตัวพวกเขาจริงๆทั้งยังถูกกระตุ้นแล้วเงาสีเทาสายหนึ่งเอ่ยเสียงทุ้มต่ำด้วยขุมกำลังและจำนวนคนของพวกเราคิดจะล้อมจับพวกเขาโดยสมบูรณ์ยากเย็นยิ่งอีกคนหนึ่งตอบ เหตุใดไม่จับสตรีคนเมื่อครู่มาข่มขู่พวกเขาคนหนึ่งถามอย่างไม่เกรงใจ เปล่าประโยชน์คนของตระกูลหลิวไม่รับการข่มขู่เรื่องแบบนี้พวกเราทำไม่ต่ำกว่าสิบครั้งแล้ว ผู้ประกอบพิธีของที่นี่เกิดเรื่องไม่อาจบุกเข้าไปอย่างเปิดเผย เช่นนั้นทำอย่างไร หาจัตุรัสแดงเพื่อขอความร่วมมือผู้คุมจัตุรัสแดงยังไม่กลับมาพูดผีในมือรองผู้คุมจัตุรัสแดงถนัดด้านความเร็วมากที่สุดขอแค่เจอร่องรอยพวกเขาก็พอ ติ๋งติ๋งติ๋ง หยดน้ำที่เย็นเฉียบตกใส่ริมปาฝีกของหลิวฉินความรู้สึกชุ่มฉ่ำทำให้นางค่อยๆได้สติหลังจากสลบไป โคลกโคลก หลิวฉินเพิ่งฟื้นตื่นขึ้นมาก็เอียงศีรษะไอหลายครั้ง เป็นอย่างไรไหวอยู่กระมังหลี่ซุ่นซีมองนางอย่างเป็นห่วงประคองชามกระเบื้องสีเขียวที่แหว่งไปแล้วอยู่ สภาพแวดล้อมรอบๆเหมือนเป็นถ้ำกองไฟส่งเสียงดังเพี้ยพักความอบอุ่นจางๆกระจายในถ้ำอย่างต่อเนื่อง ชัยอวินหลิวฉินพอตื่นขึ้นมาก็นึกถึงน้องสาวของตัวเองตระกูลหลิวเหลือแค่นางกับน้องสาวกลับคิดไม่ถึงว่ามารร้ายจากจวนอูโยจะไล่ตามทันสุดท้ายตายในป่าเขาเปลี่ยวร้างแม้แต่กระดูกก็ไม่เหลือนำเข้าเนินหลุมศพของตระกูล พอคิดถึงวันเวลาที่พึ่งพากันเอาตัวรอดหลิวฉินโศกเศร้าไม่อาจข่มน้ำตาไหลลงมาตามหางตา จวนอูโยข้าหลิวฉินขอสาบานจะต้องตัดรากถอนโคนพวกเจ้าให้จงได้หลิวฉินกัดฟันตะโกนประโยคนี้ด้วยแรงทั้งหมด หลี่ซุนซีที่อยู่ด้านข้างใบหน้าหม่นหมอง จวนอูโยทำร้ายตระกูลข้าจนคนตกตายถ้าแก้แค้นได้จริงๆข้าจะต้องไม่ยอมพลาดน่าเสียดาย อาศัยพลังของพวกเราจะเทียบกับขุมกำลังยิ่งใหญ่ขนาดนั้นได้อย่างไร ท่านจะยอมแพ้หรือหลิวฉินขมวดคิ้วจ้องมองหลี่ซุนซีเอ่ยเสียงดุดัน ไม่ข้าไม่อยากยอมแพ้แต่ข้าเป็นแค่คนธรรมดาทำไม่ได้อยู่แล้วทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างหลี่ซุนซีก้มหน้ากำหมัดแน่นอย่างเจ็บใจอยู่บ้าง ไม่บนตัวท่านมีของที่ชัยหวินมอบให้แก่ท่านของที่นางรักถนอมมากที่สุด ท่านไม่ใช่คนธรรมดามานานแล้วหลิวฉินเอ่ยอย่างเย็นชา สิ่งของอันใดหลี่ซุนซีตะลึงงันเงยหน้าขึ้น นั่นเป็นอาวุธเทพระดับสุดยอดที่ตระกูลหลิวเราครอบครองหยกลี้ลับหลิวฉินค่อยๆใจเย็นข้ากับน้องมีหยกลี้ลับคนละครึ่งขอแค่พวกเราร่วมมือกันก็จะกระตุ้นความสามารถได้เห็นสิ่งที่คนธรรมดามองไม่เห็น ท่านคิดว่าข้ากับไฉอวินสองคนหนีออกจากแคว้นเมคามาถึงที่นี่ได้อย่างไรท่านคิดว่าทำไมจวนอูโยจึงไล่ล่าพวกเรามาโดยตลอด ตอนนี้หยกครึ่งหนึ่งอยู่บนตัวท่านภายหลังท่านก็เหมือนกับพวกเราถูกไล่ล่าไม่หยุดเช่นกัน จวนอูโยเป็นศัตรูคู่อาฆาตของข้าแต่แรกหาเป็นไรไม่แต่ว่าหยกลี้ลับนี้เล่าเห็นสิ่งที่คนธรรมดามองไม่เห็นหรือหลี่ซุนซีมีใบหน้าหวัดหวั่นถามอย่างสงสัย ท่านคิดว่ารูหนองทั่วร่างข้ากับน้องเกิดขึ้นอย่างไรบางสิ่งเมื่อเห็นมากไปสุดท้ายต้องจ่ายค่าตอบแทนหลิวฉินสีหน้าเย็นชาตอนนี้ท่านครอบครองอาวุธเทพแม้ไม่ใช่ลูกหลานของผู้ถืออาวุธและเป็นเจ้าของอาวุธแต่การยืมพลังของอาวุธเทพอย่างเหมาะสมยังคงกระทำได้ เช่นนั้นมีประโยชน์อะไรหลี่ซุนซีกล่าวอย่างไม่เข้าใจถ้าหากว่าหยกลี้ลับไร้กาจเช่นนี้จริงๆพวกนางสองพี่น้องคงไม่ถูกไล่ล่ามาตลอดทางหนีมาถึงที่นี่ยังไม่มีวิธีจัดการจวนอูโย ขอแค่ใช้สักครั้งท่านจะเข้าใจโดยเร็วหลิวฉินสีหน้าค่อยๆสงบนิ่ง ใช้อย่างไรหลี่ซุนซีเห็นอีกฝ่ายสีหน้าเคร่งขรึมจึงเอาจริงเอาจังขึ้น กองไฟสาดเงาทั้งสองใส่ผนังถ้ำเต้นระริกไม่หยุดเหมือนกับมารปีศาจ มาเอามือท่านให้ข้าหลิวฉินมองหวังซุนซีพลางเอื้อมมือออกไปช้าๆหวังซุนซีทำตามเอื้อมมือตนออกไปวางบนฝ่ามือที่มีแต่ตุ่มหนองของหลิวฉิน อย่าลืมแก้แค้นจวนอูโยให้ข้ากับน้องหลิวฉินพลันยิ้มอย่างเฉิดฉันให้แก่หลี่ซุนซี จงอย่าลืม เปรี้ยง ร่างนางระเบิดอย่างฉับพลันกลายเป็นหมอกเลือดกลุ่มใหญ่หลอมละลายสู่ร่างของหลี่ซุนซีอย่างรวดเร็ว หลิวฉินหลี่ซุนซีตะลึงงันรอเขารู้สึกตัวทุกอย่างก็สายเสียแล้ว น้ำตาทะลักออกจากเบ้าขณะอยู่ร่วมกันในช่วงนี้เขาค่อยๆชมชอบหลิวฉินเพียงแต่เป็นเพราะหลิวชัยหวินชอบเขาจึงทำให้แม้ทั้งสองมีเยื่อใยต่อกันกลับไม่อาจเข้าใกล้กันจริงๆเขามองออกว่าเดิมทีหลิวฉินไม่ได้มีหน้าตาเช่นนี้สาบานในใจว่าจะต้องหาวิธีรักษาใบหน้านางให้ได้ แต่เหตุเปลี่ยนแปลงมาเร็วเกินไป ตอนแรกในพันธมิตรบูตรวจสอบคนทรยศทุกอย่างสับสนวุ่นวายแต่ละคนต่างมีข้อสงสัยและมีอันตราย จากนั้นมีคนเจอหลักฐานฆ่าคนที่เชื่อมโยงกันในที่อยู่ของเขาถึงขั้นยังมีจดหมายที่แลกเปลี่ยนกับขุมกำลังลับด้านนอก เขาอยากพบผู้นำทันทีกลับถูกบอกว่าผู้นำปิดด่านไม่พบใครจากนั้นกลางดึกคืนนั้นคนชุดดำกลุ่มหนึ่งทะลวงเข้ามาในที่อยู่ของเขาทำร้ายหลิวชัยอวินสองพี่น้องจนบาดเจ็บสาหัสในชั่วพริบตา องครักษ์ของพันธมิตรบูไม่มีใครรู้สึกตัวเลยไม่ทันครุ่นคิดพวกเขาก็ถูกกดดันออกจากพันธมิตรบูหนีไปด้านนอก ภายหลังควบม้าหนีจากนั้นก็เป็นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ หลิวฉินหลี่ซุนซีงอตัวอย่างเจ็บปวดคิดอบกอดพื้นที่ว่างเปล่าร่างกายของหลิวฉินเมื่อครู่ตอนนี้ไม่เหลืออยู่แม้แต่น้อยมีเพียงเศษเสื้อผ้าที่นางสวมใส่ ข้าจะต้องแก้แค้นให้พวกเจ้าเขามองหมอกเลือดที่เกิดจากหลิวฉินไอหมอกสีแดงกำลังหลอมรวมบนมือเขาด้วยความเร็วสูง สู้ ขณะตาลายทัศนวิสัยด้านหน้าก็เปลี่ยนแปลง หลี่ซุนซีเบิกสองตาโตเห็นภาพมากมายที่ตนไม่เคยคิดถึงมาก่อน เวลาเคลื่อนคล้อยทีละนิดๆไม่ทันไรเหงื่อก็ผุดขึ้นบนหน้าผากของเขา ที่นั่นคือพักแม่น้ำขาวขณะมองธงใหญ่ที่โบกสะบัดคันนั้นหวังซุนซีก็พึมพำตัวอักษรด้านบนออกมา เจอแล้วอยู่ใกล้ๆนี้เสียงร้องมากมายดังมาจากนอกถ้ำ หลังจากลู่เซิ่งกลับจากวัดส่งเฉินอวินซีที่บ้านก็ไปยังหน่วยหลักพักวันแดง แล้วตามหาหงหมิงจือผู้เป็นศิษย์พี่ในคืนวันนั้น พันธมิตรบูศิษย์น้องจะไปหรือหงหมิงจือผู้เป็นศิษย์พี่แสดงว่ารู้จักพันธมิตรบูสีหน้าไม่ประหลาดใจ ศิษย์พี่คิดว่าอย่างไรลู่เซิ่งถามกลับ เกรงว่าจะเป็นกลวงเจ้าอยู่ในเรือวานแดงอยู่ในเมืองเลียบคีรีเป็นอาณาเขตของตระกูลซั่งหยางแต่ถ้าออกจากที่นี่ไปยังพันธมิตรบูตำแหน่งที่องค์กรลึกลับนั่นอยู่จะต้องเร้นลับสุดเปรียบปานต่อให้เจ้าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นคุณหนูจิวหลี่ก็หาเบาะแสไม่เจอหงมิงจือลูบเครากล่าวด้วยสีหน้าจริงจังข้าแนะนำให้เจ้าคอยดูการเปลี่ยนแปลงเงียบๆเรื่องนี้ต้องมีผลพวงจดหมายขอความช่วยเหลือนั้นเผลอๆไม่ใช่เจ้าตัวเป็นคนเขียนถ้าหากสหายผู้นั้นของเจ้าต้องการขอความช่วยเหลือจากเจ้าจริงๆต้องมาเมืองเลียบคีรีแน่ ลู่เซิ่งนั่งในห้องหนังสือพยักหน้าเช่นกัน ศิษย์พี่กล่าวถูกต้องข้าเองก็รู้สึกว่าจดหมายฉบับนี้ต้องมีเลสไนไม่ว่าจะเป็นหลี่ซุนซีหรือว่าพี่น้องตระกูลหลิวข้าเองก็เคยสัมผัสด้วยมาก่อน ส่วนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือพี่น้องตระกูลหลิวเดิมรู้จักข้าอยู่แล้วไม่มีทางใช้น้ำเสียงห่างเหินเช่นนี้ขอความช่วยเหลือข้าแทนหลี่ซุนซี ศิษย์น้องรู้สึกตัวก็ดีแล้วแต่เรื่องนี้กลับระดมเส้นสายที่ไปปฏิบัติภารกิจด้านนอกส่วนหนึ่งของพรรคให้จับตาตลอดเวลาได้ถ้าพบร่องรอยของหลี่ซุนซีศิษย์น้องตัดสินใจว่าจะจัดการอย่างไรได้เองพันธมิตรบูกับจวนอูโยเป็นศัตรูคู่อาฆาตแต่เบื้องหลังพวกเราคือตระกูลสร้างหยางจุดยืนอยู่ตรงกลางโดยธรรมชาติไม่ว่าจัดการอย่างไรด้วยระดับพลังของศิษย์น้องขอแค่ไม่ชัดแจ้งหรือบังอาจเกินไปก็ไม่มีปัญหาหงหมิงจือเอ่ยเสียงทุ้ม ขอบคุณศิษย์พี่ที่ชี้แนะลู่เซิ่งพยักหน้าเรื่องนี้ยังไม่ต้องสนใจ ทั้งสองคนคุยกันไปคุยกันมาเริ่มพูดถึงเรื่องขยายสำนักอาทิตย์ชาติ การประลองก่อนหน้านี้ถูกคนนอกบุกเข้ามาระดับสูงในพรรคโดนเล่นงานในกระบวนท่าเดียวศิษย์และพลพรรคระดับล่างได้รับความกระทบกระเทือนรุนแรงหงหมิงจือย่นคิ้วเอ่ยอย่างจนปัญญา นี่เป็นเรื่องจนปัญญาความแตกต่างระหว่างคนธรรมดากับมารปีศาจนอกจากยอดฝีมือระดับสุดยอดคนทั่วไปแม้แต่เงยหน้ามองยังทำไม่ได้ลู่เซิ่งสีหน้าสงบนิ่งศิษย์พี่มีประสบการณ์มากมายในอดีตคงเคยเกิดสภาพคล้ายๆกันกระมังควรจัดการอย่างไรดี หงหมิงจือลูบเครา ศิษย์ในพรรคจำเป็นต้องกำหนดตำแหน่งและพลังของตัวเองใหม่พวกเขายากจะสู้กับภูตผีปีศาจเวลาส่วนใหญ่อาศัยในขอบเขตทั่วไป ดังนั้นขอแค่ดึงพวกเขากลับมาในสภาพแวดล้อมสำหรับใช้ชีวิตตามปกติมองดูสถานการณ์ให้ชัดก็พอ อ้อความหมายของศิษย์พี่คือลู่เซิ่งมองหงหมิงจืออย่างค่อนข้างเหนือความคาดหมายพึ่งพาตัวเองก็บรรลุวิชาบริหารระดับนี้คนเมื่อชราจะหลักแหลมจริงๆแลกเปลี่ยนหงหมิงจือยิ้มก่อนหน้านี้พวกเราหาพรรคหรือสำนักอื่นๆมาแลกเปลี่ยนวรยุทธ์กันหาหลายๆแห่งเมื่อมีประสบการณ์มากขึ้นเปรียบวรยุทธ์มากขึ้นพวกเขาจะเข้าใจเองว่าพรรควานแดงของพวกเราไม่ใช่ผู้อ่อนแอไม่เพียงไม่อ่อนแอทั้งยังแข็งแกร่งยิ่งความเชื่อมั่นย่อมมาจากความสำเร็จและชัยชนะไม่ใช่หรือเขาขยิบตาให้ลู่เซิง
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ